วันนี้เซนจะพาเพื่อนๆไปออนเซ็นเข้ามาในห้องแล้วทุกคนอย่าบอกว่าวิวแบบตะลึง
สะใจสุด
พาทุกคนมากิน Furgburger มาลองกันซิว่าจะสมคำล่ำลือไหม
ดูวิว ยังไงก็คือตื่นตาตื่นใจทุกครั้งที่ได้เห็น
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับเซนอีกแล้วนะคะ วันนี้เซนจะพาเพื่อนๆไปออนเซ็นค่ะทุกคนที่มันเป็นออนเซ็นอะแล้วด้านหลังอะมันก็จะเป็นวิวภูเขาป่าอะไร feel เนี้ยคือแบบมันดีมาก เซนก็เลยจองไปนะคะ เพื่อแบบคอนเทนต์และรูปเนอะ แล้ววันนี้เซนก็จะพาเพื่อนๆไปกิน Furgburger ค่ะทุกคนที่เป็นเบอร์เกอร์ที่ดังที่สุดใน Queenstown แล้วนะคะ ก็คือพอมีคนอ่ะรู้ว่าเซนจะมา Queenstown ใช่ไหมคะ เขาก็บอกว่าต้องมากินอันนี้ต้องมากินให้ได้นะอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะเซนก็เลยแบบโอเคมา แล้วก็วันนี้อาจจะไปกอนโดล่าอีกรอบ แต่ว่าอันเนี้ยอาจจะไปแค่ชมวิว แต่ไม่แน่ใจนะว่าจะไปไหมเพราะว่าอากาศหนาวมาก และเสื้อผ้าคือไม่สู้อากาศหนาวแล้ว เลยไม่แน่ใจว่าแบบจะไหวไหมถ้าจะขึ้นไปอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วดูอากาศยามเช้าคือเมฆลงต่ำมากทุกคนเห็นปะ ไม่เคยเห็นเมฆใกล้ขนาดนี้มาก่อน เพราะว่ามันต่ำมากๆอะทุกคน และด้านหลังคือตรงนี้พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแบบสวยมาก วิวดีมากทุกคน เดี๋ยวไปดูบรรยากาศออนเซ็นกันจ้า ซึ่งเซนน่ะชอบความที่นี่ตรงที่มันเหมือนแบบเขารู้ว่านักท่องเที่ยวอ่ะจะมาเยอะ มันเป็นเหมือนแบบเมืองนักท่องเที่ยวอ่ะทุกคนนึกออกปะแล้วกลายเป็นว่าคือเซนน่ะมาคนเดียวอ่ะไม่ยากอะไรเลยแบบเลยทุกคนทุกอย่างมันสะดวกสบายมาก คือเซนน่ะซื้อทัวร์ใช่ไหมคะ เพราะว่าเซนน่ะขับรถไม่เป็นเนอะ ซึ่งสำหรับใครที่จะแบบว่าเฮ้ยมาคนเดียวขับรถไม่ได้จะยังไงดีจะลำบากไหมบอกเลยว่าไม่เลยนะคะ คือเซนอะก็ซื้อทัวร์เอา ซึ่งทัวร์แต่ละที่อะเขาก็จะมีรถรับส่งหมดเลยนะทุกคน ซึ่งเราก็สามารถเลือกได้เลยว่าแบบเฮ้ยจะมารับโรงแรมเรา ซึ่งมันจะเป็นเหมือนแบบ feel ที่ใหญ่ๆอะที่เขาจะเป็นจุดนัดรับอะไรประมาณนี้หรือแบบโรงแรมใหญ่ๆนะคะ แต่ว่าคือมันไม่ห่างจากที่พักเซนเลยนึกออกปะเซนก็เลยรู้สึกว่าเออมันสะดวกสบายมาก คือไม่ต้องกลัวเลย ถ้าใครอยากจะมาแบบเที่ยว Queenstown คนเดียว <laughs> คือเซนแนะนำว่าแบบมันดีจริงๆทุกคนมันได้จะได้ประสบการณ์หรือว่าอะไรใหม่ๆที่แบบเฮ้ยในชีวิตครั้งหนึ่งที่เซนคิดว่าคงไม่ได้มาทำอะไรแบบนี้อะนึกออกปะถ้าอยู่ไทยอะไรแบบเนี้ยเซนก็เลยแบบเออมันดีมากเลยแบบว่ามาคนเดียวอะไรแบบนี้นะคะ ตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนพวกที่ช้อปปิ้ง shop ต่างๆอะทุกคน อันนี้คือเซนก็ยังไม่ได้พาเพื่อนๆมาเดินชมเลย แต่ว่า mood มันดีมาก มันเหมือนอยู่ต่างประเทศจริงๆอะทุกคนนึกออกปะเนี่ยมันก็จะเป็น feel สไตล์แบบนี้นะคะ ไหนให้ดู จะมี shop แบบเหมือนในโอ๊กแลนด์เลยทุกคน แต่ว่าโซนตรงเนี้ยเขาจะทำแบบเป็นตึกเป็น shop ที่ดูดีและสวยอะดูแบบดูแพงอะทุกคนนึกออกปะเนี่ย เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ ทั้งหมดทุกแถว นี่ วิวดีมาก คือรถที่ทัวร์ยังไม่มานะทุกคนเซนเลยต้องมาหลบในคาเฟ่ก่อนเพราะว่าหนาวมาก นี่รถมารับแล้วจ้า มีคนไปเยอะมากเด้อ ถึงแล้วทุกคนแล้วดูทางดิ หูวิวแบบดีมาก ทางเข้านี่ถึงแล้วออนเซ็น hot pool นะฮะ ตามทางไปเลยจ้า ซึ่งอากาศดีมากเช้านี้ ว้าว ดีอ่ะเขาทำดีมาก อุ้ยดูตรงนั้นดิทุกคน นั่นน่ะ อุ้ยสวยมาก ดูดิ สวยมาก อ๋อ นี่ก็เข้าไปทาง reception ของเขานะฮะ ถึงแล้วประมาณ8รอบ <laughs> ก็จะเดินลงมา นี่ โอ้ my god ดูวิว ดีงามสุดๆ นี่ก็เป็นที่ออนเซ็นนะจ๊ะ แล้วก็เข้าทางนี้เลยจ้า ออนเซ็น hot pool เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เขาก็จะแจ้งวิธีการใช้ห้องออนเซ็นของเราค่ะ แล้วก็จะมีให้เลือกน้ำดื่มนะคะ แล้วก็ snack เนอะก่อนที่เราอ่ะจะเข้าไปออนเซ็นกันค่ะ เข้ามาในห้องแล้วทุกคนอยากบอกว่าวิวแบบตะลึงตึงตึงมากทุกคนเดี๋ยวดู นี่ก็คือห้องเช็ดตัวล้างตัวอะไรประมาณนี้นะคะ นี่แล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูไฮไลท์ของเรา ทุกคนดู วิวดิสุดยอดมาก นี่ แล้วเขาก็จะมีเป็นที่เป็นเหมือนขนม แล้วก็เป็นน้ำให้นะคะ ที่เราเลือกมา โอ้ my god โอ้ my god เกินคำบรรยายสุดๆ ดู ว้าว ดูดิ ดีมาก เขาก็จะมีการวิธีใช้ข้อห้ามต่างๆ อะไรประมาณนี้ แล้วก็เป็นเครื่องดื่มที่มีให้ ว้าว มันดีมากทุกคน สะใจสุดๆ นี่ เซนอยากบอกว่าการที่เรามาออนเซ็นที่นี่นะคะ มันทำให้เราผ่อนคลายมากๆจริงๆค่ะทุกคน ด้วยความที่วิวเป็นแบบนี้ ไม่ว่าเราจะอยู่ห้องไหนนะคะ เราก็จะได้ชื่นชมวิวแบบนี้เลยค่ะทุกคน และด้านล่างมันก็เป็น activity นะคะ เผื่อใครที่สนใจอยากจะเล่นต่อ ก็คือสามารถ book การเล่นเรืออันนี้ได้เลยนะทุกคน อยากบอกว่ามันคุ้มค่าจริงๆนะคะ คือนอกจากเราจะได้แช่ออนเซ็นแล้ว เขาก็มีน้ำและขนมให้เราในแพ็กเกจฟรีไม่ต้องจ่ายเพิ่มด้วยค่ะ เสร็จแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเขาก็จะมีผ้าห่มให้นะทุกคน ผ้าเช็ดตัวสิ โอ้มันดีมากทุกคน อันนี้เซนก็จะมารีวิวก่อนนะคะอันนี้คือเซนมาออนเซ็นแบบ private นะ ก็คือราคา 98 ดอลทุกคนก็จะได้วิวแบบนี้ไปเลย ซึ่งเซนคิดว่ามันโอเค เพราะว่ามันมีให้เลือกแบบ private อะไรประมาณนี้เรามาคนเดียวเราก็สบายใจ แล้วคือบริการดีมาก คือแบบทุกอย่างมันดีมากๆ คือเซนชอบมากทุกคน ถ้ามีโอกาสก็แบบอยากมาอีก แต่ตอนนี้ก็คือไม่มีเวลาแล้วเนอะ ก็มารีวิวประมาณนี้นะคะ เป็นออนเซ็นแบบว่าวิวสุดๆ หลักแสนล้านนะทุกคน เซนว่ามันคุ้มมากเลยนะ ก็แบบถ้าแบบไม่รู้ว่าจะทำกิจกรรมอะไรดีแล้วไม่ชอบ activity โหดๆอ่ะ มาที่เนี้ยบอกเลยว่าคุ้มค่าจริงๆนะคะ เดี๋ยวเซนพาไปกิน Furgburger ดีกว่าเนอะว่าเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ ไปนะจ๊ะ บรรยากาศนะ ตอนนี้เซนก็แช่ออนเซ็นครบ 1 ชั่วโมงแล้วนะคะ มันก็จะมีเสียงเตือนในห้องออนเซ็นของเรานะคะ ว่าให้เราเปลี่ยนชุด เพราะว่าครบกำหนดเวลาแล้วนะคะ หลังจากนั้นเซนก็มานั่งรอรถบัสนะคะ เพื่อเดินทางกลับไปที่พักของเซนค่ะทุกคน นี่เป็นบรรยากาศภายในนะทุกคน อยากบอกว่ามันคุ้มค่ามากๆแน่นอนนะคะ กับการที่เราจะซื้อออนเซ็นแล้วได้เห็นวิวแบบนี้นะคะทุกคน ทุกคนเซนก็จะพาทุกคนมากิน Furgburger นะคะ ที่เขาrecommend มากว่าถ้ามาแล้วจะต้องมากินนะทุกคนเนี่ย ก็เลยเดี๋ยวว่าตอนนี้ว่างๆพอดีนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะต้องไปกิน เพราะว่าที่เนี่ยเผื่อใจไว้นิดนึงนะทุกคนแถวยาวมาก แต่ว่าในใหม่ก็มาแล้วโอเค ก็ไปลองซิเขาบอกว่าเด็ดจะเด็ดขนาดไหนนะคะ ไปจ้า คือร้านมันเล็กนะทุกคนก็เลยแบบว่า โอเค เดี๋ยว take away เอาเนอะเพราะว่าแถวมันค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ จะได้แบบว่าไม่ไปเบียดเสียดกับคนอื่นเนอะ ไป นี่นะคะทุกคนเยอะมาก ตอนนี้เป็นเวลา 3:20 นะ ทุกคนมาดูซิว่าเซนจะรอไปกี่นาที นี่เมนูนะคะ เขาก็จะให้เรามาเลือกก่อนนะ ตอนนี้เซนก็สั่งมาแล้วนะคะ ก็คือเซนน่ะสั่งที่เป็น chicken burger นะคะ แล้วก็เป็นเฟรนช์ฟรายเนอะที่เป็นซอสบาร์บีคิวซอสนะคะ ก็คือตอนนี้มันคิวประมาณ 86 ซึ่งเซนได้คิว 109 นะทุกคน ก็ไม่น่านานหรอกน่าจะแป๊บเดียวเนาะแต่ก็มาลองดูกันดีกว่า เพราะว่าคนเยอะมากก็เลยแบบก็ต้องมาลองอ่ะ เพราะว่ามันแบบ พอมีคนรู้ใช่ไหมว่าเซนน่าจะมา Queenstown ก็มีแต่คนบอกว่าต้องมากินต้องมากินโอเค ก็เลยแบบโอเคมากิน ซึ่งเมนูอื่นอ่ะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นเนื้ออะไรเงี้ยทุกคนแล้วคือเซนไม่กินเนื้อเซนก็เลยสั่งที่เป็นไก่แทนนะคะ
Thank you.
Thank you. เซนรอไปประมาณ 20 นิดๆนาที โอเคอยู่นะทุกคนได้มาแล้ว เดี๋ยวเราไปลองชิมกันจ้า ได้มาแล้วนะ เดี๋ยวมาลองกันซิว่าจะสมคำล่ำลือไหม ซึ่งเซนไม่ได้เป็นสายเบอร์เกอร์เลยขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าก็กินได้ก็เลยแบบสั่งมา อันนี้คือเซนน่ะสั่งมาสองอย่างใช่ไหมคะ ก็มีเบอร์เกอร์ไก่แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายเนอะ ซึ่งอันเนี้ยจะราคาประมาณ 26 ดอลนะทุกคน ก็โอเคอยู่อะสองอย่างก็ถือว่าราคาสูงไหมก็สูงอยู่ แต่ก็โอเคนะคะ แต่ว่าพวกเนื้อพวกอะไรอย่างเงี้ย มันจะราคาสูงกว่านี้นะทุกคน ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นไก่มันก็เลยราคาถูก เมื่อกี้แอบลื่นไปอะตลกอ่ะ เดี๋ยวหาที่กินกันจ้ะ นี่เบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่อยู่นะเบิ่มๆทุกคนมันอาจจะดูทุลักทุเลนิดนึงนะ เพราะว่ามันไม่มีโต๊ะอะแล้วมันก็แบบ อันนี้ก็เป็นเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายแล้วคือเป็นชีส อันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ sour cream ประมาณ feel อย่างนั้นนะฮะ นี่ก็คือได้มาสองอย่างจ้า ลองอีสอะไรก่อนดีอะนี่เบอร์เกอร์ไก่ของเซนชิ้นใหญ่มากใหญ่เท่าหน้าเลยดูดิ นี่ อ่ะฮะแต่เบอร์เกอร์ก็คือเบอร์เกอร์อะทุกคน <laughs> นึกออกปะแต่ก็อร่อย คือโชคดีที่เซนไม่ได้ต่อแถวยาวนากยาวมากก็เลยรู้สึกว่าโอเคไม่ได้คาดหวังอะไรสูง แล้วก็ไม่ได้เสียดายอะไร ก็แค่ลองให้รู้เฉยๆนะคะ นี่ชิ้นไก่แบบเบิ่มๆต่อมาเป็นเฟรนช์ฟรายแล้วก็เป็นซอส onion sour cream อะเฟรนช์ฟรายก็คือไซส์ปกติ ก็โอเค อร่อยดี แต่ก็นั่นแหละ เฟรนช์ฟรายกับ sour cream ก็คือเฟรนช์ฟรายกับ sour cream อร่อย มาลองดูก็ไม่เสียหายอะไร โอเค หลังจากตัดสินใจมาชั่วโมงสองชั่วโมงว่ามากอนโดล่าอีกรอบดีไหมนะคะ ก็เลยตัดสินใจว่าโอเค มาละกัน แต่ว่ารอบเนี้ยไม่ได้เล่น luge แล้วนะทุกคนก็คือแค่กอนโดล่าเลยนะคะ รอบเดียวเนอะไปขึ้นไปชมวิวอีกสักครั้งนะคะ ก่อนจะกลับคือ จริงๆมันไม่รู้จะไปไหนแล้วแหละ เพราะว่าที่ไกลๆก็ไม่สามารถไปได้แล้ว เพราะว่าถ้าไกลๆอ่ะเซนอาจจะต้องจองทัวร์แล้วไปตั้งแต่เช้าใช่ไหมคะ แต่ว่าวันเนี้ย ตอนเช้าอ่ะ มันมี book ที่ไปออนเซ็นก็เลยแบบว่าไปไม่ได้แล้ว ก็เลยได้อยู่แค่ บริเวณนี้ก็เลยโอเค มากันนะล่ะ อีกรอบวันนี้แดดเปรี้ยงมากทุกคน แต่ดีแล้วคือถ้ามันไม่มีแดดมันจะหนาวสุดๆเลยนะคะ หน้า skyline หน้ากอนโดล่ามันก็จะมีกีวีพาร์คนะทุกคนเผื่อใครอยากดูแบบนกกีวีอะไรแบบนี้ แต่ว่าเซน่าเคยเห็นแล้ว เพราะว่าเคยไปสวนสัตว์แล้วใช่ไหมคะ ก็มาได้เนอะ นี่ ชอบมุมตรงนี้มากเลยอะบ้านคือแบบ มันต้องสุดๆแน่ๆแถวเนี้ย เอ้ยเพิ่งรู้ว่ามันเดินเข้ามาได้เลยนะทุกคนนี่ไปตามหานกกีวีกันก่อนจ้า นี่ ทางเข้าตรงนี้เหรอ แล้วเราจะเจอเหรอ หรือยังไงอะ อ่ะไหนๆก็เข้ามาแล้วนะ นี่มันจะมีเสียค่าเข้านะทุกคนประมาณ50 ดอลถ้าสมมุติว่าอยากดู Kiwi Park นะคะ แต่ว่าเซนคงไม่ดูแล้วก็เลยออกดีกว่าเนอะ มาแล้ว ทางเข้านะคะ นี่วันนี้คนน่าจะไม่เยอะเพราะว่าเป็นวันจันทร์นะ ซึ่งในเนี้ยจริงๆอ่ะมันจะมีแบบร้านอาหารหรือว่า hiking หรือว่ากิจกรรมแบบโดดร่ม อะไรแบบเนี้ยหลายอย่างมากเลยนะทุกคน ซึ่งถ้าใครอยากสำรวจราคาก็ดูในเว็บเขาก่อนได้นะคะ Skyline เนอะซึ่งแต่ละอย่างอะราคามันก็จะไม่เท่ากันนะ แต่ที่เซนดูแล้วอะราคา walk in กับราคาในเว็บอะเท่ากันเลยนะคะ นี่ได้มาแล้วนะคะอันนี้คือแค่รอบเดียว59 ดอลนะ เขาก็ถามเซนว่าแบบว่าไม่เอา luge แน่นะ เซนก็บอกแน่ เพราะว่าเนี้ยมันมาครั้งที่สองแล้ว แล้วเซนก็แบบอยากขึ้นแค่แกนกอนโดล่าอย่างเดียวนะคะ เราก็เข้าทางนี้กันจ้ะ วันนี้ก็ขึ้นคนเดียวแบบฉ่ำๆไปเลย เพราะว่าคนน้อยนี่ จริงๆอ่ะเราอ่ะสามารถมาคนเดียวได้ตลอดเลยนะทุกคน แต่ว่าไม่รู้ว่าคนข้างหลังอ่ะคือเขาอ่ะจะ แบบว่ามานั่งกับเราด้วยหรือเปล่า แต่เนี้ยโชคดีที่ได้รอบคนเดียวเลยจ้า ดูวิว ยังไงก็คือตื่นตาตื่นใจทุกครั้งที่ได้เห็นนะทุกคนดูดีมากจ้า ใกล้ถึงแล้ว ว้าว รอบนี้รู้สึกไวมากอะทุกคน <laughs> ทางเข้าค่ะ แต่ว่าเนี่ยก็คือแค่ได้แบบไปดูวิวข้างนอกนะทุกคน เพราะว่าเซนไม่ได้ซื้อลูชแล้วเนอะ นี่เขาก็จะมีบอกนะคะว่าแบบ ระยะทางเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะ นี่ ไปซื้อของฝากไปอีกรอบ Restaurant and Bar ด้วยนะ ถ้าใครอยากมากินอาหารก็เข้ามาตรงนี้ได้นะคะทุกคนครั้งที่แล้วเซนไม่รู้ตรงนี้มันมีแบบว่าเป็นวิวออกไปชมข้างนอกได้นะคะ นี่เดี๋ยวจะให้ดู ข้างในก็คือเหมือนเป็นคาเฟ่มานั่งทานอาหารได้อะไรประมาณนี้เนาะร้านอาหารมีของกินให้เยอะแยะเลย แต่ว่ากินข้าวมาแล้วอะทุกคนเสียดายขนมน่า eat มากดูดิ อันนี้น่า eat มากดูแต่ละอย่าง ว้าว ดูข้างนอกดีนั่งทานอาหารแล้ววิวแบบดีมากอะข้างนอกชมวิวกันจ้า เย็นฉ่ำประหลอด นี่มีรูชให้ดูแล้วก็มีกอนโดล่า มีบอกความสูงต่างๆนะคะ ว่าแบบสูงที่เท่าไหร่ ซึ่งอันเนี้ยน่าเล่นมาก แต่ว่าใจเซนไม่สู้ก็เลยแบบไม่ได้เล่นนะทุกคน ดูวิว เซนเดินขึ้นมาอีกทางนึงนะทุกคนตรงเนี้ยมันเห็นลูชใกล้มากอะแบบมากๆ ซึ่งครั้งที่แล้วเซนไม่ได้เดินมาตรงนี้นะคะ นี่ก็เห็นวิวไปอีกแบบนึงเนาะ แบบเดียวกันเนี่ยแหละ แต่แค่ คนละมุมคนละชั้นนะคะ นี่ คลิปนี้เซนก็ขอลาไปด้วยกอนโดล่าบริเวณนี้แล้วกันเนอะทุกคน ซึ่งอันเนี้ยมันมีหลายอย่างมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นชมดาว เดินป่า โดดร่ม แล้วก็เล่นกอนโดล่านะคะ แล้วก็เล่นลูชเนาะ แล้วก็มีพวกร้านอาหาร แล้วก็แบบ มีชมวิวต่างๆเยอะมากเลย หลายสิ่งมากในนี้นะทุกคน ก็คิดว่าสำหรับใครที่มาเซนคิดว่าก็ค่อนข้างคุ้มนะคะ เพราะว่ามันก็ได้แบบว่าเล่นกิจกรรมได้หลายอย่าง แต่ว่าอย่างอื่นอ่ะ มันก็ต้องเสียเงินเพิ่มนะทุกคน มันไม่ใช่แบบว่าค่าเข้า 59 ดอลแล้วสามารถเข้าได้หมด ก็ต้องแบบเสียแยกออกไปเหมือนครั้งแรกที่เซนมาเล่นลูชอะไรแบบนี้นะ แต่ก็ มาชมบรรยากาศนะทุกคน คือเซนแบบก็มานั่งแบบดูวิวดูธรรมชาติ คือมันดีมากอะทุกคนดูด้านหลังดิเห็นปะ ยังไงเซนก็ขอฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เซนด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ไปดูคลิปหน้ากันแล้วกันนะว่าจะพาไปไหนอีกไหม ก็น่าจะหมดแล้วเพราะว่าครบทุกวันแล้วนะกิจกรรมแบบแน่นเปรี้ยมากนะทุกคน